มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกๆวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในวันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่ใครหลายคนเนี่ยรอคอยมานานนะครับนั่นก็คือ POCO X สอง NFC นะครับได้มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จุดเด่นแรกๆของเขาเลยก็คือหน้าจอที่ให้ค่า refresh rate มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสามสอง จี กล้องหลังจัดมา สี่ ตัวด้วยกันเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลราคาเริ่มต้นเพียง แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับเรียกได้ว่ามาตามนัดเลยนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือระดับกลางสเปคค่อนข้างแรงของตัว POCOPhone X สาม NFC รุ่นนี้หลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับเพิ่งจะมีข่าวลือว่าทาง Xiaomi จะนำรุ่นนี้มาเปิดตัวอยู่หมาดๆเท่านั้นเองล่าสุดก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ POCOPhone X สาม NFC มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus สัดส่วนของเขาก็คือ ยี่สิบต่อเก้า มีการเจาะรูนะครับวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจออยู่ตรงกึ่งกลางของเขาซึ่งกล้องหน้าให้ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลสามารถถ่ายภาพเซลฟี่ได้ดีแม้อยู่ในที่แสงน้อยแต่ไฮไลท์หลักๆก็คืออัตรา refresh rate ของหน้าจอนี่แหละปาไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นอกจากนี้ยังมีค่า Touch Sampling Rate ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ ทัชแตะยังไงก็ลื่นเร็วนะครับ ติดตามมือแน่นอน ชิปเซตเป็น Snapdragon เจ็ดสามสอง จี ตรงนี้บริษัทผู้ผลิตชิปเซตสัญชาติอเมริกันได้เคลมว่าเจ้าตัว Snapdragon รุ่นนี้ในซีรีส์ เจ็ดร้อยสี่ จี จะถือว่าแรงกว่ารุ่นปกติในปัจจุบันครับ พูดง่ายคือชิปเซต Snapdragon ตัวใหม่ตัวนี้แรงกว่ารุ่นเก่านั่นเอง กล้องหลัง สี่ ตัวครับ เป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลบนเลนส์หกชิ้น ต่อมาเป็นเลนส์ Ultra Wide ครับ สิบสาม ล้านพิกเซล ถ่ายภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา มี macro แล้วก็ depth sensor มาให้ตัวละ สอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ก็ไม่น้อยหน้าจัดมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ มีหัวการชาร์จที่เร็วนะครับ ให้มาในกล่องเลย พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C รูหูฟัง สามจุดห้า มิล ยังมีให้ใช้งานอยู่ด้วย POCOPhone X สอง NFC มีลำโพงสเตอริโอครับ และรองรับการใช้งาน Bluetooth ห้าจุดศูนย์ สามารถใช้งานร่วมกับ Micro เอส ดี Card ได้ด้วย เพิ่มความจุได้สูงสุดนะครับ ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยทีเดียว กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าสาม ครับ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อน Liquid Cooling นะครับ เทคโนโลยี หนึ่งจุดศูนย์ Plus ช่วยลดอุณหภูมิความร้อนของตัวเครื่องเวลาเราเล่นเกมได้ด้วย POCOPhone X สาม NFC จะมีราคานะครับในโซนยุโรปอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทครับสำหรับรุ่น แรม หก กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ แต่ถ้าใครต้องการรุ่นที่สเปคมากขึ้นนะครับ คือ แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับ วางจำหน่ายด้วยกัน สอง สีได้แก่สีเทาแล้วก็สีน้ำเงินครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจทำตลาดในโซนยุโรปก่อน หวังว่ารุ่นนี้จะนำเข้ามาขายในไทยด้วยนะครับ และถ้านำเข้ามาขายเมื่อไหร่เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงการเปิดตัว Huawei Watch Fit นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิกาของ Huawei ที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED แบตเตอรี่อึดใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ วัน พร้อมโหมดออกกำลังกายนะครับ เยอะเลยในราคาเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ Huawei ได้มีการเปิดตัว สมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่นะครับ ในชื่อว่า Huawei Watch Fit ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ หนึ่งจุดหกสี่ นิ้ว หน้าจอเป็น AMOLED นะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน สิบ วัน ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมากขึ้นครับ การใช้งานโดยทั่วไปของรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน จี พี เอส นะครับ ว่าอัตราการเต้นหัวใจ ระบบออกซิเจนในเลือด มีครบเลย ระบบการเคลื่อนไหวนะครับ ถึง หก แกน ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่มีมาให้ภายในตัวเครื่องครับ รองรับการออกกำลังกายถึง สิบเอ็ด ชนิด สี่สิบสี่ ท่วงท่า สิบสอง หมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานแอโรบิกนะครับ ก็รองรับหมดเลย รวมถึงบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีชุดไมโครโฟนและลำโพงนะครับสำหรับใช้คุยสายมาให้ด้วยนะ มีโหมด touch sleep มาให้ทำให้รุ่นนี้เนี่ยใช้งานได้ยาวนานมากกว่ารุ่นก่อนๆ ขนาดของสายนาฬิกานะครับจะมี สอง ไซส์ด้วยกัน คือความยาว สิบสาม จนถึง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็สายสั้นครับ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า เซนติเมตร โดยมีกันทั้งหมด สี่ สีครับ ได้แก่สีชมพู สีส้ม สีเขียวนะครับ แล้วก็สีดำเปิดราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นสมาร์ทวอทช์อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ใครที่ยังไม่มีใช้หรือใส่อยู่ในตอนนี้ ก็ลองไปหาจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ และเรามีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วย ในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมและติดตามกันได้ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกๆวันครับ ข่าวเช้าและข่าวเย็นเราอัพไม่เหมือนกันนะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ ดีๆ แล้วก็นิ่งเราต่อไปนะครับช่องของเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย